สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพูดคุยกันเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนต้านโควิดให้คนไทยเราในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะคะ โดยสบครายงานว่าแผนการฉีดวัคซีนให้คนไทยจำนวน สามสิบเอ็ดจุดห้า ล้านคนนั้น ภายในเดือนธันวาคมปีนี้นะคะ โดยเราจะเริ่มฉีดซิโนแวคนะคะ จำนวน หนึ่ง ล้านคน ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนถึงเดือนเมษายนปีนี้นะคะ ต่อจากนั้นนะคะ เราจะฉีดจากแอสตราเซเนกาจำนวน สิบสาม ล้านคน ตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และรอบที่สามนะคะ เราจะฉีดจากแอสตราเซเนกาจำนวน สิบเจ็ดจุดห้า ล้านคน ตั้งแต่เดือนกันยายนจนถึงเดือนธันวาคมปีนี้นะคะ ซึ่งสบคก็รายงานว่าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ จะฉีดวัคซีนให้คนไทยได้ทั้งหมด สามสิบเอ็ดจุดห้า ล้านคนนะคะ โดยการฉีดวัคซีนนั้นนะคะ คนแรกของประเทศไทยเราก็คือนายกรัฐมนตรีนั่นเองนะคะ ที่จะเริ่มฉีดเป็นคนแรกค่ะ